Hello children, how are you today? I hope you are happy. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ เป็นไงครับ สบายดีกันไหมครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะสบายดีนะครับ วันนี้เจอกันวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีแบบฝึกหัดเพียงหน้าเดียวก็คือหน้าที่ สิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะลงมือทำแบบฝึกหัดนะครับ เรามาทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้ว และก็เรียนรู้เนื้อหากันใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ ไปเรียนกันเลยครับ ครับสำหรับเพลงนี้นะครับ นักเรียนคงจำกันได้ทุกคนนะครับ ชื่อเพลง one two three four นะครับ เรามาร้องพร้อมๆกันเลยนะครับ one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again ร้องอีกรอบนึงครับ one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again เก่งมากครับ very good ต่อไปมาทบทวนตัวเลขภาษาอังกฤษนะครับ numbers one to fifty นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขห้าสิบ ไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่งก็คือ one สอง two สาม three สี่ four ห้า five หก six เจ็ด seven แปด eight เก้าก็คือ nine สิบ ten สิบเอ็ด eleven สิบสอง twelve สิบสาม thirteen สิบสี่ fourteen สิบห้า fifteen สิบหก sixteen สิบเจ็ด seventeen สิบแปด eighteen สิบเก้า nineteen ยี่สิบ twenty ยี่สิบเอ็ด twenty-one ยี่สิบสอง twenty-two ยี่สิบสาม twenty-three ยี่สิบสี่ twenty-four ยี่สิบห้า twenty-five ยี่สิบหก twenty-six ยี่สิบเจ็ด twenty-seven ยี่สิบแปด twenty-eight ยี่สิบเก้า twenty-nine สามสิบ thirty สามสิบเอ็ด thirty-one สามสิบสอง thirty-two สามสิบสาม thirty-three สามสิบสี่ thirty-four สามสิบห้า thirty-five สามสิบหก thirty-six สามสิบเจ็ด thirty-seven สามสิบแปด thirty-eight สามสิบเก้า thirty-nine สี่สิบ forty สี่สิบเอ็ด forty-one สี่สิบสอง forty-two สี่สิบสาม forty-three สี่สิบสี่ forty-four สี่สิบห้า forty-five สี่สิบหก forty-six สี่สิบเจ็ด forty-seven สี่สิบแปด forty-eight สี่สิบเก้า forty-nine และห้าสิบครับ fifty ครับ เก่งมากครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือประโยคถามตอบเกี่ยวกับจำนวนสิ่งของต่างๆนะครับเราจะใช้ประโยคคำถาม how many ตามด้วยสิ่งของที่เราต้องการถามนะครับและปิดท้ายด้วย are there นะครับ how many are there แปลว่ามีนะครับมีสิ่งที่เราต้องการถามนั้นนะครับจำนวนเท่าไหร่คือมีกี่ชิ้นกี่อันกี่คนเป็นต้นนะครับเวลาตอบก็จะตอบว่า there are นะครับตามด้วยจำนวนของสิ่งของนั้นๆนะครับ there are แปลว่ามีนะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเช่นมีสิบอันสิบชิ้นสิบเล่มก็บอกไปนะครับจากรูปภาพนะครับนักเรียนสังเกตดูว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษนะครับทั้งหมดกี่เล่มนะครับเราจะถามว่าหนังสือภาษาอังกฤษมีกี่เล่มนะครับมีจำนวนกี่เล่มเราก็ใช้ประโยคคำถามว่า how many English books are there นะครับ English books แปลว่าหนังสือภาษาอังกฤษนะครับอีกครั้งนะครับ how many English books are there แปลว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษจำนวนกี่เล่มนะครับหรือมีหนังสือภาษาอังกฤษจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะครับเวลาตอบนะครับก่อนอื่นเรามานับจำนวนหนังสือภาษาอังกฤษกันก่อนครับ one two three four five six seven eight nine ten ทีนี้เราก็ทราบแล้วครับว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษจำนวนสิบเล่มนะครับหรือ ten books นะครับ ten English books เราก็ตอบนะครับโดยใช้ประโยค there are there are แปลว่ามีนะครับ there are ten สีเขียวนะครับ ten แปลว่าสิบ ten English books อีกครั้งครับ there are ten English books ก็แปลว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษจำนวนสิบเล่มนั่นเองนะครับไปดูตัวอย่างที่สองกันครับตัวอย่างที่สองนะครับ How many rulers are there? How many rulers are there? แปลว่ามีไม้บรรทัด rulers ไม้บรรทัดครับกี่อันนะครับเรามานับไม้บรรทัดพร้อมๆกันครับ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve นะครับเราก็ตอบว่า there are นะครับ there are twelve rulers There are twelve rulers นะครับก็แปลว่ามีไม้บรรทัดจำนวนนะครับสิบสองอันครับ twelve ก็คือ สิบสอง twelve rulers ไม้บรรทัด สิบสอง อันนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สามครับถามว่า how many pencils are there? How many pencils are there? นะครับก็แปลว่ามีดินสอครับ pencils ดินสอ กี่แท่งนะครับ มีดินสอกี่แท่งนักเรียนตอบได้ไหมครับ ก่อนอื่นต้องนับกันก่อนนะครับ นับทีละแท่งกันก่อน one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen eighteen ก็คือ สิบแปด นะครับ ดินสอ สิบแปด แท่งก็คือ eighteen pencils นะครับ eighteen สิบแปด pencils ดินสอ ดินสอ สิบแปด แท่งก็ eighteen pencils นะครับ ทีนี้เวลาตอบก็ต้องตอบว่า there are มีนะครับ there are eighteen pencils. There are eighteen pencils ก็แปลว่ามีดินสอจำนวน สิบแปด แท่งนะครับ ครับสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ มีหน้าเดียวนะครับ ก็คือหน้าที่ สิบเจ็ด ทำอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด นะครับทำอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ count and write แปลว่านับและก็เขียนนะครับ นับอะไรเขียนยังไงนะครับ มาดูคำชี้แจงกันต่อ Look at the picture แปลว่าดูที่รูปภาพนะครับ คือภาพภาพนี้นะครับ Look at the picture. Count the things and complete the chart นะครับ แปลว่านับสิ่งของต่างๆในภาพนี้นะครับ นับเสร็จแล้วก็บอกจำนวนสิ่งของต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ลงในตารางนี้นะครับ กรอกข้อมูลลงไปให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ถูกต้องตามความเป็นจริงในภาพนะครับ ข้อมูลในตารางนี้มีอะไรบ้างครับ มาดูครับ things แปลว่าสิ่งของต่างๆ มีอะไรบ้างครับ desks desks books books windows windows computers computers และ rulers rulers นะครับ ความหมายของคำศัพท์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ คุณครูให้ความหมายไว้เลยนะครับ desk ก็แปลว่าโต๊ะ books หนังสือ windows หน้าต่าง computers ก็คือคอมพิวเตอร์ ไม้บรรทัดนะครับก็คือ rulers ก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ ทีนี้ แถวที่สองนะครับก็ถามว่า how many how many นะครับ แปลว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เช่น how many desks how many desks มีโต๊ะจำนวนกี่ตัวนะครับ ก็ตอบนะครับ ten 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 desks นะครับสิบตัวนะครับ นับดูได้เลยครับ one two three four five six seven eight nine ten นะครับ มีจำนวน สิบ ตัวครับ ก็ตอบหมายเลข สิบ ลงไป ต่อมาครับ books how many books มีหนังสือกี่เล่มครับ เราก็มานับดูครับ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen eighteen ก็คือ สิบแปด นะครับ มีหนังสือ สิบแปด เล่มนะครับ ก็ตอบหมายเลข สิบแปด ลงไป ต่อมา Windows Windows หน้าต่าง มีหน้าต่างกี่บานครับ one two three four นะครับ four ก็คือ สี่ เขียนหมายเลข สี่ ลงไป ต่อมา Computer Computer นะครับ มีคอมพิวเตอร์กี่เครื่อง one two นะครับ สอง เครื่องก็ตอบหมายเลข สอง ลงไป และสุดท้ายครับ rulers rulers มีไม้บรรทัดกี่อันนะครับ มานับดู one two three four five six seven eight nine ten นะครับ ten ก็คือ สิบ ten rulers นะครับ ไม้บรรทัด สิบ อันนะครับ เสร็จแล้วมาเขียนครับ เขียนตัวเลขให้เป็นคำศัพท์นะครับ write the numbers นะครับ ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง there are ten desks there are ten desks นะครับ ten ตัวนี้ก็มาจากหมายเลข สิบ นั่นเองครับ T E N ten แปลว่า สิบ there are ten desks ก็แปลว่ามีโต๊ะ สิบ ตัวนะครับ there are ten desks นะครับ เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นคำศัพท์ ข้อที่สองครับ there are จุดๆ books there are books หนังสือ หนังสือมีกี่เล่มครับ สิบแปด เขียนเป็นภาษาอังกฤษยังไงนะครับ ก็คือ eighteen นั่นเองนะครับ eighteen ก็มาจากหมายเลข สิบแปด นั่นเองนะครับ นักเรียนคงพอเข้าใจนะครับ ข้อ สาม สี่ ห้า นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะทำได้นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดเพียงหน้าเดียวเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ ต้องกล่าวคำว่า thank you teacher see you again next time bye.